กบเอ๋ยทำไมจึงร้อง กบเอ๋ยทำไมจึงร้อง ที่กบมันร้องก็เพราะว่าท้องมันปวด ท้องเอ๋ยทำไมจึงปวด ท้องเอ๋ยทำไมจึงปวด ที่ท้องมันปวดก็เพราะว่ากินข้าวดิบ ข้าวเอ๋ยทำไมจึงดิบ ข้าวเอ๋ยทำไมจึงดิบ ที่ข้าวมันดิบก็เพราะว่าไฟมันดับ ไฟเอ๋ยทำไมจึงดับ ไฟเอ๋ยทำไมจึงดับ ที่ไฟมันดับก็เพราะว่าฟืนมันเปียก ฟืนเอ๋ยทำไมจึงเปียก ฟืนเอ๋ยทำไมจึงเปียก ที่ฟืนมันเปียกก็เพราะว่าฝนมันตก ฝนเอ๋ยทำไมจึงตก ฝนเอ๋ยทำไมจึงตก ที่ฝนมันตกก็เพราะว่ากบมันร้อง กบเอ๋ยทำไมจึงร้อง กบเอ๋ยทำไมจึงร้อง ที่กบมันร้องก็เพราะว่าท้องมันปวด ท้องเอ๋ยทำไมจึงปวด ท้องเอ๋ยทำไมจึงปวด ที่ท้องมันปวดก็เพราะว่ากินข้าวดิบ ข้าวเอ๋ยทำไมจึงดิบ ข้าวเอ๋ยทำไมจึงดิบ ที่ข้าวมันดิบก็เพราะว่าไฟมันดับ ไฟเอ๋ยทำไมจึงดับ ไฟเอ๋ยทำไมจึงดับ ที่ไฟมันดับก็เพราะว่าฟืนมันเปียก ฟืนเอ๋ยทำไมจึงเปียก ฟืนเอ๋ยทำไมจึงเปียก ที่ฟืนมันเปียกก็เพราะว่าฝนมันตก
สวัสดีเด็กๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับครูเก๋อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูเก๋นะคะจะพาเด็กๆเรียนรู้เรื่องโครงงานกล้วย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อ่ะวันนี้ครูเก๋จะพาเด็กๆเรียนรู้เรื่องชนิดของกล้วย เด็กๆรู้จักชนิดของกล้วยไหมคะอ่ะเด็กๆหลายคนอาจจะรู้จักและเคยเห็นชนิดต่างๆของกล้วย และเด็กหลายคนก็สามารถบอกชนิดของกล้วยด้วยได้ด้วยด้วยใช่ไหมคะอ่ะเรามาดูซิกล้วยแต่ละกล้วยเนี่ยแต่ละแบบชนิดแต่ละอย่างเนี่ยมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะคะ เด็กๆเห็นหน้าจอไหมคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยกล้วยด้านบนมีกล้วยอะไรบ้างอ่าเก่งมากค่ะมีกล้วยหอมกล้วยอะไรอีกคะ กล้วยน้ำว้ากล้วยอะไรเอ่ยกล้วยไข่แล้วก็กล้วยอะไรคะ กล้วยเล็บมือนางเก่งมากค่ะไหนเด็กๆคนไหนเคยทานกล้วยบ้างเคยทานไหมคะ อ่าเด็กๆเก่งมากเลยค่ะอ่ากล้วยมีรสชาติเป็นอย่างไรคะ อ่ากล้วยมีรสชาติหวานใช่ไหมคะอ่าเราไปดูต่อกันเลยค่ะวันนี้นะคะครูเก๋นะคะจะพาเด็กๆเรียนรู้เรื่องสระไอไม้มลายสระไอไม้มลายออกเสียงว่าไอเราไปสะกดคำแรกกันเลยค่ะคำแรกคำว่าอะไรคะสอไอใสใสไม่โทไส้อีกหนึ่งครั้งนะคะสอไอใสใสไม่โทไส้ต่อไปค่ะ คำว่าอะไรคะ กอไอไกไกไม่เอกไก่อีกหนึ่งครั้งนะคะกอไอไกไกไม่เอกไก่ต่อไปค่ะ ขอไอ ไขไขไม่เอกไข่ อีกหนึ่งครั้งค่ะขอไอไขไขไม่เอกไข่คำต่อไปค่ะ อ่าคำนี้อ่านว่าอะไรคะ ดอไอ ไดดอไอไดเมื่อเด็กๆสะกดคำแล้วเรานำคำที่เราสะกดเมื่อสักครู่ที่เราเรียนเมื่อสักครู่ไปเติมกันเลยค่ะอ่าเด็กๆเห็นภาพไหมคะอ่าภาพอันนี้อยู่ที่ไหนเอ่ยอยู่ในป่ากล้วยใช่ไหมคะจะมีใครเอ่ยมีทั้ง ใครเอ่ยดูซิลองสังเกตดูเอ่ยมีอะไรบ้างวันนี้ครูเก๋จะพาเด็กๆนะคะนำคำที่เราสะกดเมื่อสักครู่นะคะมาเติมนะคะให้คำสมบูรณ์นะคะเรามาดูอันแรกนะคะเด็กๆดูซิอ่านว่าอะไรคะ ไปดูกันเลยค่ะอ่าอันแรกลูกบันได บันไดอ่านว่าบออะนอบันดอไอไดเก่งมากเลยค่ะต่อไปภาพอะไรคะอ่าคุณยายกำลังห่อขนมใส่ไส้เราเอาคำว่าอะไรมาเติมคะสอไอใสใสไม่โทไส้ต่อไปภาพอะไรเอ่ย โอ้เก่งมากค่ะไก่เก่งมากเลยกอไอไก่ไก่ไม่เอกไก่และคำสุดท้ายคำว่าไข่ขอไอไข่ไข่ไม่เอกไข่เก่งมากเลยค่ะเด็กๆเติมได้เก่งมากเลยต่อไปนะคะอ่าต่อไปเมื่อเด็กๆเรียนรู้ภาษาไทยแล้ววันนี้ครูเก๋จะพาเด็กๆลบนะคะอ่าเป็นการลบเลขนะคะเด็กๆมาดูนะจะมีกล้วยนะเขาบอกว่ากล้วยหอมแปดสิบเก้าหวีอ่าแล้วมีกล้วยอะไรเอ่ยกล้วยน้ำว้ายี่สิบเจ็ดหวีนะคะเอาแปดสิบเก้าลบยี่สิบเจ็ดเอ๊ติ๊กตอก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 เอ๊ เด็กๆลองช่วยครูเก๋คิดซิจะได้เท่าไหร่นะ ไปดูกันเลยค่ะได้เท่าไหร่คะหกสิบสองเก่งมากค่ะต่อไปนะคะจะเป็นกล้วยเล็บมือนางกับกล้วยไข่เอถ้าอันนี้ครูเก๋จะกำหนดโจทย์ให้เด็กๆว่ากล้วยเล็บมือนางเนี่ยมีแปดสิบเจ็ดหวีเอ๊กล้วยเล็บมือนางมีแปดสิบเจ็ดหวีกล้วยไข่มีสิบสองหวี เอ๊ะกล้วยไข่เนี่ย กล้วยเล็บมือนางมีมากกว่ากล้วยไข่กี่หวีเราจะเติมเครื่องหมายอะไรคะให้เด็กๆเติมในหนังสือของเด็กๆเลยนะเครื่องหมายอะไรเอ่ยมีใครรู้ไหมนะเครื่องหมายลบแล้วเด็กๆลองลบสิคะว่า แปดสิบเจ็ดลบสิบสองได้เท่าไหร่เอ่ยได้เท่าไหร่คะ เจ็ดสิบห้าเก่งมากค่ะเด็กๆเยี่ยมมากเลยในหน้านี้เด็กๆอย่าลืมทำต่อนะคะอย่าลืมทำให้เสร็จนะต่อไปค่ะเป็นกิจกรรมใบงานนะคะจะอยู่ในเล่มบันทึกร่องรอยนะคะหน้าที่สามนะคะในหน้าที่ห้าสิบแปดแล้วก็ห้าสิบเก้านะคะจะเป็นที่ครูเก๋พาเด็กๆเรียนเมื่อสักครู่นะคะจะเป็นการเติมคำนะคะแล้วก็การลบเลขนะคะแล้วส่วนใบงานกิจกรรมนะคะจะอยู่ในหน้าที่ห้าสิบเจ็ดนะคะอ่าสำหรับวันนี้ครูเก๋ก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย